ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พี่น้องๆทุกคนนะครับ วันนี้ phuket life นะครับ ก็กำลังมา ร้อนนะครับตกปลานะครับที่แห่งนี้นะครับเขาเรียกว่า คลองป่าหล่าย นะครับ ก็เป็น หมายตกปลานะครับ สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่ ชอบตกปลานะครับรวมทั้งผมด้วยนะครับมาตกปลาเอาไว้ติดตามกันนะครับว่า
นะครับเดี๋ยว
วันนี้ผมจะได้ปลาอะไรกันไปบ้างนะครับ เพราะว่ายังไม่รู้ว่าวันนี้จะได้ปลาอะไรนะครับเอาไว้คอยติดตามลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผมตามไปเลย ครับวันนี้ก็อุปกรณ์นะครับวันนี้นะครับเราใช้เบ็ดสามคันนะครับ ก็จะมีคันยาวสีดำนี้นะครับก็ประมาณสิบฟุตนะครับสิบฟุตแล้วก็คันสีขาวนี้ เจ็ดฟุตนะครับ อันนี้ไว้ตกปลาใหญ่ได้นะครับสองตัวนี้นะครับแล้วก็ เป็น เบ็ดคันเล็กนะครับคันนี้สี่ฟุตนะครับที่ว่าไว้ตกปลาทรายนะครับ นี่ก็ยังไม่ได้ประกอบนะครับเตรียมไว้นะครับผมก็สามคันนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปตามๆกันว่า จะได้อะไรกันไปบ้างนะครับ นะครับผม ยังไงแล้วก็เข้ามาชมแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์นะครับกด subscribe ให้ ช่อง phuket life ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแรงใจนะครับในการทำคลิปต่อไปนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ไปรีวิวสถานที่ตกปลาหรือว่าหมายตกปลาที่ไหนนะครับขอติดตามช่อง phuket life ไว้นะครับเดี๋ยวขออนุญาต ผูกเบ็ดก่อนนะครับผมเราเห็นคันเบ็ดกันไปแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยว เรามาดูรอกกันบ้างนะครับว่า วันนี้ผมใช้รอก อะไรกันบ้างนะครับ วันนี้ผมก็จะใช้เป็นรอก ตัวใหญ่หนึ่งเบอร์นะครับ อันนี้ก็น่าจะประมาณเบอร์หมื่นนะครับเบอร์หมื่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของไดว่านะครับเป็นไดว่านะครับผม ที่เราจะใส่เบ็ดคันคันยาวนะครับเพื่อไว้ตีปลาใหญ่นะครับเผื่อว่ามีปลาใหญ่เข้ามานะครับอันนี้เป็นเบอร์หมื่นนะครับผมก็ โอเคครับ ปลาใหญ่สบายๆครับตรงนี้นะครับแต่ว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเอามาลุ้น ไว้ พร้อมๆกันนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ ตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ นะครับก็เป็นรอกธรรมดานะครับไม่ได้ อะไรมากมายนะครับตัวก็อยู่ไม่กี่บาทนะครับตัวนี้ จะเป็นเบอร์ ห้าพัน นะครับเป็นเบอร์ ห้าพัน เราก็จะใส่เบ็ดอ่าเจ็ดฟุตนะครับ นี่ก็จะลองตีปลาใหญ่เหมือนกันนะครับว่า จะ ได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเรามาลุ้นไปตามๆกันนะครับว่า วันนี้เราจะได้อะไรกันไปบ้างนะครับ เดี๋ยวเรา มาประกอบเบ็ดกันเลยครับ มาดูเหยื่อนะครับว่าที่เราจะตกปลากันนะครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นเหยื่อกุ้งนะครับนี่ครับผมเหยื่อกุ้งนะครับ ที่เอามาทำเหยื่อวันนี้นะครับแล้วก็ เป็น นี่ครับปลาทูแขกนะครับ หรือเรียกอีกอย่างเป็นชื่อปลาเป่าล้างนะครับ ก็เอามาทำเหยื่อตกปลานะครับแต่ตอนนี้ก็คอยมาติดตามลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับ
เปล่านะครับวันนี้นะครับ ก็
ได้ไม่ได้เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันทีหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ว่าวันนี้เราจะได้อะไรกันไปบ้างนะครับ ก็เลย มานั่งนะครับลมเย็นๆนะครับ ตัวแขกครับเป่าล้างนะครับ วันนี้ทำเป็นเหยื่อนะครับ จะได้ปลาหรือเปล่านะครับ ไว้คอยติดตามลุ้นกันนะครับ
อธิบายเลย ได้ไหม บอกเลย มาเลยครับมาเลยครับ เราเรหน้าปลาที่ว่าปลาเลย โอ้มาแล้วลูกเออพอเห็นได้ปลาหน้าปลามั่งนะ ไปเลยหรอ ปลาใช่ไม่หรอก <laughs> นี่ก็มากันสองคนนะครับ นี่ <laughs> พัน พันแชมป์นะครับพันแชมป์พันแชมป์นะครับ แห่งนาบอลนะครับ ก็มาด้วยนะครับ วันนี้มากันสองคน ก็ลองมาตกที่ใหม่กันดูบ้างครับ เผื่อว่า
จะได้ปลา
ลองเปลี่ยนสถานที่ในการตก นี่เราก็มารอน้ำขึ้นนะครับผม นี่นำมาโดยพันแชมป์นะครับ วันนี้ พันแชมป์ <laughs> นำมา ซึ่งพรานมันใจไหมวันนี้ มันเป็นพื้นมั่ง พรานมันพื้นมั่งวันนี้ครับ ทีไหม
<laughs>
ชั่วไหม
ชั่วชั่ว
ชั่วนะวันนี้นะ
เคยได้
เกิดได้ปลาได้ครับ
เคยได้ปลาดุกครับปลาดุกปลาดุกทะเลครับผม
ปลาดุกลี่นะ โอ้นี่ครับ พันแชมป์ว่าได้ปลาดุกลี่นะครับผม แต่วันนี้ไม่รู้ครับไปได้ไหม
วันนี้ก็ต้องตามไปเลยกันก่อนครับผม
ตามไปเลยกันก่อนนะ
ไปมาแล้ว
วันนี้การมาถึง ร้านยาปลาได้วันนี้
ปลาอะไรก็ได้ครับมันกิน
อะไรอะไรก็ได้ใช่ไหมเอาโอเค ชัดเจนครับอะไรก็ได้เห็นว่า
ได้กันมาก
อะไรกันมั่งครับ เราเพื่อนตกปลานะครับผมมาตกด้วยกัน วันนี้ได้ปลาได้ไหมครับ
ผมมาถึงอย่างเดียวเลยมารอหัวน้ำขึ้น
อ๋อพอพออ๋อพอมาถึง
ครับผม
อ่า นี่ก็มาตกด้วยกันครับ
นี่ก็
ดีครับผมดีครับนี่ก็เป็นเรือตกปลานะครับซึ่ง คนมาตกมากไหมครับ
แต่ว่าพวกคำคำก็เยอะนี่ทีนี้เป็นประมาณกับตามที่ปีที่แรกบางคืน
อ๋อ
กันว่าน้ำที่ดีนะ เนี่ยว่าช่วงนี้น้ำลงเลยเนี่ยบอกว่าน้ำขึ้นน้ำขึ้นก็เดือมข้าวมั้งประมาณหกโมง
อืม
เรียกกันเต็มบ้านเนี่ยตอนนั้น บ้านบ้าน
อ่าโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาคอยเลยกันนะครับว่า ตอนค่ำเราจะได้ปลาได้ไปบ้างนะครับ ตอนนี้มาให้เลยบรรยากาศก่อนนะครับมา ครับ มาเลย มาเลยครับมาเลยครับ
เดี๋ยววันเช้ากันเลย
เราเรียนหน้าปลาที่ปลาปลาได้
เรากำกันสัญญา
โอ้มาโอ้ย
ไก่ จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงไก่
นี่ พี่น้องปักเป้าทำอะไรกินได้พี่น้องคอมเมนต์ไปใต้คลิปได้นะครับ นี่ครับผม
ก็เอามั่งก็ให้
เออเห็นว่าเขาให้ครับ มากเลยครับซึ่งว่าทำอะไรกินได้มั่งนะครับพี่น้อง นี่ครับผม เห็นว่ายาวประมาณสิบห้าฟุตนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับเพื่อนๆ แดดร่มลมตกครับ มีฝนตกลงมาบ้างเล็กน้อยนะครับ อ่าคนนี้ เห็นว่าตกได้เรือนะครับ นะครับแน่นอนชัดเจนครับได้เรือครับ
บ้านเลย
ออกแล้ว
ฮะเอาแล้วเอาแล้วครับ
ออกแล้ว อ๋อเห็นเลย
โอเคครับ
สวยงาม โหตัวนี้สวยมากเลย อันนี้ตัวเท่าไรครับนี่ เล็กของเราเล็กไปเลยเนาะ <laughs> นี่ตึงว่าตาว่ามาว่าเป็นข้องแต่ตาคนครับเล่ครับดูอย่าคันนู้ครับเล่ครับผม ยาว เดี๋ยวเราเราเราลงไปทำเลยเดี๋ยวว่าคันคันนู้ประมาณเบอร์หมื่นครับผม อันนี้เราซื้อมาตัวประมาณกี่บาท
อันนี้พันหกครับ
พันหก แล้วกันคันนี้
คันนี้พันแปดห้าสิบ
พันแปดห้าสิบสวยงามอลังการครับ ผมว่าอีท้ายเบ็ดผมมาไม่หันใต้แล้วครับ สู้เข้าไม่ได้ครับผม นี่ของจริงครับของจริง
มวนมา แล้วนี่นี่กันก่อนนี่
นี่คนนี้ครับผมแน่นอนเขาตกตกปลาครับปัจจุบันนี้ตกเรือได้เรือครับผม
เก๋ได้ลบเลยกัน
เตี้ยเตี้ยเตี้ย
เปล่าที่เรือที่
เตี้ยเตี้ยเบ็ดไปเลยไหม
นะ
เบ็ดกับลูกหัวไปแล้วไหมไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่ได้ลบมาเรือก็แกให้
อ๋อได้รบเลยอ๋อโอเค
เรือเรือเรือดับเครื่องดัน
เรือดัก คุยกันครับผม ครับนี่นะครับเพื่อความ คือว่าเวลาว่างเนาะ
ครับ
เออเวลาว่างมาตกปลากันนุกลกนุกครับ ก็มาตาคนด้วยกันนะ
ช่วงหน้าฝนตกตกหน้าฝนก็จะ
เออมาตาคนด้วยกัน
ฝนเนี่ย
เพราะว่าตึงว่างนี้ลงเรือไม่ได้กัน
ดูเลยคือนั่นเลยตา นี่เลยวันเลยตุ้มได้เลยอะ
ครับตอนนี้ก็ชมมาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับ ยังไงแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
หน้านะครับว่า
แต่ต้องขอโทษด้วยนะครับ วันนี้เราไม่กันที่ไหนหรือว่า
เราจะไปตกปลา
อย่างไรนะครับสำหรับคลิปนี้ต้อง ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ช่วยเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ช่องภูเก็ตไลฟ์ด้วยนะครับผม
ดีนะคร
ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมนะครับ
ับ ที่ทางเดินก็จะเป็นสะพานนะครับ ยาวนะครับทอดลงไปสู่ ทะเลนะครับ อันนี้ก็จะตกปลา นะครับ กัน ได้นะครับทั้งสองฝั่งสะพานนะครับผม แต่ว่าช่วงนี้มัน มีสถานการณ์มรสุมนะครับ ที่เข้ามาปลาไหลนะครับฝั่งอันดามันนะครับ อันนี้จะได้ปลาหรือไม่ได้ปลา อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนนะครับ วันนี้ ทางภูเก็ตไลฟ์นะครับ ก็มารีวิวสถานที่นะครับ ที่นักตกปลานะครับ คือบางคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าสะพานป่าหล่ายนะครับ ก็มีที่ตกปลานะครับ และยังมี ครับอยากจะมาเปลี่ยนสถานที่ตกปลานะครับ ก็มากันได้เลยนะครับ ที่สะพานคลอง ป่าหล่ายนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาชม ทางช่องภูเก็ตไลฟ์นะครับ ที่มารีวิวสถานที่ตกปลาให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ชมนะครับ ก็ขอบคุณมากมายนะครับ ยังไงแล้วก็ช่วยกด ไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เป็น กำลังใจให้กับภูเก็ตไลฟ์ด้วยนะครับ เพื่อจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็แนะนำสถานที่ตกปลา ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับเผื่อใครสนใจนะครับ ได้มาตกปลากันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ว่า ภูเก็ตไลฟ์จะพาไปดูสถานที่ตกปลาตรงไหนนะครับ หรือว่าไปรีวิวสถานที่ตกปลาหรือว่าทางภูเก็ตไลฟ์เองนะครับ ทางผมเองจะไปตกปลานะครับ เอาไว้คอยติดตามกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากมายนะครับผม ไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่ครับ นี่ได้ดูดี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 ครับผมได้แล้วครับผมได้แล้วครับผมนี่สุดยอดเลยปลาทรายครับผมได้แล้วนะครับ ตรงนี้เป็นไม้ที่ว่าตกปลาทรายนะครับผม ครับก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วันนี้ภูเก็ตไลฟ์ก็ มา ทำคลิปนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ คือสถานที่เดียวกันนะครับ ที่ สะพานป่าหล่ายนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะไม่ขึ้นสะพานนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไป ชมที่ตกปลาด้านในนะครับ ตกปลาชายฝั่งนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ทางเข้า เป็นบรรยากาศภายในนะครับ ก็ร่มรื่นเย็นสบายนะครับ มีร่มนะครับ ไม่ร้อนนะครับ ก็เป็นสถานที่นะครับ นักตกปลาที่มาตกปลากันนะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าโน้นนะครับ ผมผมเห็นมีคนตกปลาอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ลองเข้าไปสอบถามดูนะครับ ว่าเขาได้ปลาอะไรกันบ้างนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในสถานที่ นะครับ ด้านในนะครับ ผม ก็ขับรถเข้ามาได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่ารถใหญ่มาไม่ได้นะ ไอ้เหยื่อนี่เป็นเหยื่อแบบไหน
ใช่ใช่เป็นเหยื่อถ้าเป็นเนื่นตกปลาเล็กนะเป็นเหยื่อลัด
นะซึ่งมันไม่เบื่อเรามาได้ปลาเราก็ได้ปลาเหยื่อนี่เก่งครับผมเหมือนกันผมก็เหมือนกันนะครับ
ไอ้เรื่องนี้กว้างรู้ไหวรู้ อย่าจ่ายความกินก็พอ
นี่แหละครับผมนี่แหละครับ
แต่ความกินมาตึกปวดหัวเอง
คือ ครับผมอ่าครับผม อันนี้อันนี้คือมามาตกประจำไหมครับ
ครับผมมาบ่อยครับ
พอมาตกประจำแล้วส่วนมากก็คือคือได้ปลานี่เป็นปลาเนี่ย
ปลาใต้ครับ
ปลาไส้นะมันนี่มาตกปลาไส้
ไม่ไม่นี่คือไม่ไม่ปลาใต้
โอ้ไม้ปลาไส้เนาะที่ว่าไม้ปลาไส้ที่ว่าคนชอบมานะ ซึ่งเราใช้เหยื่ออะไรครับ
เนื้อรัดครับ
เหยื่อรัด
รัดใต้
รัดไส้
การที่ภาพผมไปเลือดรัดใต้นะครับ
นี่ นี่นี่นี่เพื่อนๆนี่รัดรัด ครับรัดเลือดรัดไส้ที่ว่าเป็นเหยื่อของปลาไส้นะครับอันนี้เราสามารถไปขุดได้ที่ไหนครับ
ไอ้นี่ผมขอห้าแถวนี้กับตั้งแต่ห้านะแต่ว่า
ครับตรงนี้เป็นหมายที่ว่า ปลาทรายเยอะนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวปลาทรายกันนะครับ ว่าหน้าตามันเป็นอย่างไรนะครับ นี่ครับผม นี่ปลาทรายครับเห็นไหมครับ สุดยอดเลยครับ อ๋อ ครับผมพอได้กับข้าวนะ
ครับ
ครับผมอันนี้จะเป็นเบ็ดนะครับเป็นเบ็ด เบ็ดนี่ก
เป็น็ปลาใต้เบอร์สิบห้าครับ
เบอร์สิบห้านะครับผม
มัดตัดมัดตัดเบอร์สิบห้าครับ
นี่เราลองลองอะไรตัวเบ็ดดิโอ้โหเบ็ดตัวตัวตัวเย็ดเลย นะครับเบ็ดเบอร์สิบห้านะครับ อันนี้คันเบ็ดนี่ประมาณ
ครับผมกันสั้นกับเป็นสี่ฟุตครับ
คันสั้น กี่ฟุตได้สี่สี่ฟุตได้มั้ง
ฟุตครับผม
อ่าสี่ฟุตนะครับ
สี่ฟุตห้าฟุตแต่แต่นัดครับ
อ่า เนี่ยที่ว่าตกปลาได้ครับเรามาลุ้นกันนะครับ เห็นว่าติดแล้วนะครับผม อันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ใครที่กำลังหาที่ตกปลานะครับ ก็มาได้นะครับ นี่ครับ นี่ได้ดูดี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 ครับผมได้แล้วครับผมได้แล้วครับผมนี่สุดยอดเลยปลาได้ครับผมได้แล้วนะครับ
นี่นะครับอ่าได้กับข้าวเลย นะครับ
ตัวมันไม่ใหญ่ครับ
นี่ไม่ใช่ในพอถอดได้ทีนี้ เป็นเบอร์สิบห้านี่ใช้ใช้ผมต้องตาเลยนะครับ
ประมาณ มาพาลุยครับพี่มาพาลุย
อ๋อโอเคครับผม แล้วทีนี้ถึงไอ ใช้เยอะรัดเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม ครับเดี๋ยวนี้ครับกินปลาปลาไส้ชอบชอบมากครับ
ปลาสายชอบกินใช่ไหม อ๋อนะครับเพื่อนๆนี่โอเคครับผม
จ้าง
เออตัวนั้นก่อนตัวนี้ก่อน
ไหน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 
จ้างครับลูก
อันนี้ตก
นี่นี่เลยนี่
ไหนลงเลยเลยเลยดิเลยดิ
พี่ก็ได้
จ้างติดมาด้วย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็พี่ก็ได้
เออ
นี่
นี่ครับผมได้ นี่ครับความสนุกสนานความมาอีกครับผม
อยากกินเลย
อันนี้มันกินได้บื้อแล้วนี่ว่า
ติดติดเงือกครับติดเงือก
เป็นเงี้ย
เนื้อเลย
โอเคครับผมสุดยอดเลย ความสนุกสนานไฮนะครับงานตกปลานะครับเดี๋ยวยังไงแล้วก็ต้องมาขอบคุณก่อนนะครับว่า อนุญาตในการถ่ายทำนะครับอันนี้ก็ขอโทษครับปราณชื่ออะไรครับ
บางฮัทครับ
บังฮัดนะครับผม
ครับ
ขอขอบคุณนะครับที่อนุญาตครับผมนี่ก็อีกคนหนึ่งนะครับที่อนุญาตในการถ่ายทำนะครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ปลาหนุ่มนะครับ ครับ
ช่องภูเก็ตไลฟ์ครับครับพูดคุยสนุกสนานฮาเฮ
นะครับผมอย่าลืม
กันไปนะครับได้ปลาไม่ได้ปลาไม่เป็นไรครับแต่ว่าเรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับคือตกปลานะครับ ได้ไม่ได้เราไม่ก็ถ้าไม่ได้ก็ถือว่ามาพักผ่อนครับแต่ว่าวันนี้อากาศดีมากๆครับลมเย็นนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมต้องขอลาไปก่อนนะครับ
ไม่ต้องซีเรียสนะครับ
กับบังนะครับ ยังไงแล้วเดี๋ยวไว้เจอนะครับกันอีกนะครับในคลิปหน้านะครับว่าทางภูเก็ตไลฟ์นะครับจะพาไป รีวิวที่ตกปลาหมายตกปลาหรือว่าไปตกปลาที่ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้อง bye bye ก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย